สวัสดีจากเยอรมันจ้า เห็นดอกไม้สวยๆอดถ่ายให้ดูไม่ได้ <laughs> สวยสวยด้วย เนาะ 2 ทุ่มกว่าแล้วเกือบ3 ทุ่มแล้ว ดูว่าโอ้โหมันใหญ่จริงๆเต็มจอเลยดูว่า แมลงยังมีอยู่นิดๆหน่อยๆมาไอ้ กินเลี้ยงสโมสรไอ้ปิงปองของลูกของ ลุงเนาะก็เลย มาถ่ายรูปให้ดูหน้าบ้าน หน้าร้านเขาสวยๆ <laughs> Tschüss. Mit Auto oder zu Fuß?
Nein, heute mit dem Auto.
Ja. สวยๆด้วย ตอนนี้ก็ คนก็ แก่ไปก็มีเหลือน้อยแหละเนาะในสโมสร เด็กน้อยรุ่นใหม่ก็มาเรื่อยๆ <laughs> ก็ดื่มไม่ได้เหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนนี่ พากันดื่มจนดึกจนดื่นตอนนี้ พากันแบบ แก่แล้วเนาะดื่มไม่ได้เด็กน้อยก็เหลือน้อยเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงปิดเทอมเด็กน้อยเขาก็ไปเที่ยวกันหมดแล้วเนาะเลยมากันไม่มากประมาณ30กว่าคนถ้าจริงๆมันก็ประมาณ50-60หมดเลยเนาะ <laughs> เจ้าของร้านเก็บโต๊ะเลยเนาะ <laughs> ดื่มไวน์ด้วย <laughs> ยังไม่มืดจ้ะ วันนี้มีเมฆหน่อยๆเนาะ มีเมฆ ปกติ4 ทุ่มนั่นเลยถึงจะมืดสะออนเนาะอดมาถ่ายรูปไม่ได้ร้านเขา นั่งอยู่ข้างในกันเหลืออยู่หลายคนอยู่ปกติกันอยู่กันถึงตี 2นู่นนะวัยรุ่นแต่ตอนนี้ วัยรุ่นก็ไม่ค่อยมากัน ไปทางอื่นกันเนาะช่วงหน้าร้อนเนาะ ก็เลย เหลือหน่อยกัน สงสัยจะอยู่ไม่ดึกหรอก5 ทุ่มก็กลับบ้านกันหมดแล้ว <laughs> ไปถ่ายให้ดูนิดนึงจ้ะ